มาริษหารือทวิภาคีจีนรัสเซียกระชับความร่วมมือขจัดอาชญากรรมข้ามชาติยกระดับเศรษฐกิจพร้อมรับมือการค้าโลกค่ะนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เข้าร่วมประชุมกลุ่มบริกที่ประเทศบราซิลโดยได้หารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนและรัสเซียค่ะในการหารือกับจีนนะคะทั้งสองฝ่ายยืนยันความร่วมมือในประเด็นสำคัญค่ะอาทิการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติการส่งเสริมการค้าและการลงทุนโครงการด้านการคมนาคมและการทำงานร่วมกันในกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างทางด้านรัสเซียค่ะไทยได้ใช้โอกาสในการผลักดันการเจรจาทำเขตการค้าเสรีกับสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซียพร้อมสนับสนุนความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและขอบคุณที่รัสเซียให้การสนับสนุนวง Royal Bangkok Symphony Orchestra ในการแสดงที่กรุงมอสโกและเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะทั้งนี้นายมาริษยังได้หารือถึงเรื่องของสถานการณ์การค้าโลกนะคะแล้วก็ระบบพหุภาคีโดยย้ำว่าไทยยึดมั่นในระบบการค้าเสรีภายใต้กรอบขององค์การการค้าโลกค่ะและพร้อมเจรจากับทุกฝ่ายเพื่อหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ค่ะ